แต่ตอนนี้ในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ
ค่ะ
ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน เราก็ยังคงต้องติดตามกันอยู่
อืม ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สหรัฐกับจีนบอกว่าจะมีการตกลงการดูแลในส่วนของ climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านของสิ่งแวดล้อม แต่ว่าในส่วนของการค้าการลงทุนหรือว่าสงครามการค้าที่เราเคยได้ยินมา ในเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะคะ ที่อาจจะทำให้ภาคธุรกิจนั้นยังไม่กล้าที่จะเข้าไปลงทุนด้วยค่ะ โดยล่าสุดทางด้านของเทสลาเขามีการประกาศยกเลิกแผนที่จะซื้อที่ดินในเซี่ยงไฮ้แล้ว หลังมองว่าตอนนี้สหรัฐกับจีนยังคงมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดกันอยู่ โดยทางด้านของสำนักข่าว CNBC มีการรายงานค่ะ โดยอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าบริษัทเทสลาผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากสหรัฐ ได้ระงับแผนการซื้อที่ดินเพื่อขยายโรงงานในเซี่ยงไฮ้ที่ตั้งใจเพื่อใช้เป็นศูนย์ส่งออกระดับโลก เลี่ยงความเสี่ยงด้านความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน รวมทั้งมาตรการจัดเก็บภาษี 25% สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากประเทศจีน นอกเหนือจากภาษีอื่น ๆ ที่ยังคงบังคับใช้มาตั้งแต่สมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ขณะนี้เทสลาตั้งใจที่จะจำกัดสัดส่วนนะคะการผลิตรถยนต์ในจีนลง จากการผลิตทั่วโลกของบริษัท โดยโรงงานในเซี่ยงไฮ้ของเทสลาได้รับการออกแบบให้ผลิตรถยนต์ได้ถึง 500,000 คันต่อปี ขณะนี้กำลังผลิตรถยนต์รุ่นโมเดล 3 นะคะหรือว่าโมเดล T และโมเดล Y ในอัตรา 450,000 คันต่อปีค่ะ ยอดขายรถยนต์ของเทสลาในจีนนะคะยังคงพุ่งสูงขึ้น แม้จะมีแรงกดดันด้านกฎระเบียบในประเทศต่างๆ หรือว่าในประเทศของเขาเองด้วย หลังจากผู้ใช้รถมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัย และการตรวจสอบเกี่ยวกับการจัดการข้อมูลของเทสลา โดยยอดขายรถยนต์เทสลาในจีนช่วงไตรมาสแรกของปีนี้อยู่ที่ 3,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน 3 เท่า หรือว่าคิดเป็น 30% ของรายได้ทั้งหมดค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพหนึ่งนะคะที่ผู้ทำธุรกิจนั้นต้องมีการประเมินนะคะจุดคุ้มทุนความได้ความเสี่ยงนะคะหรือว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุนใหม่ๆด้วยนะคะก็เป็นการประเมินที่คำนึงถึงภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็ปัญหาภูมิภาคหรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ด้วยแหละค่ะ